แต่มีเขาคนนี้ยืนอยู่มันก็ดูน่ากลัวเนอะ
Normal.
น่ากลัวมากเลย
Hola.
Hola สวัสดีค่ะ เห็นเราสองคนนะคะกำลังเดินนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราลงที่สถานี chueca ไปแล้วเนาะซึ่งสถานี chueca เนี่ยก็เราเคยทุกคนพาทุกคนมาดูแล้วนะว่าเป็นสถานีที่แบบว่าเป็นย่านของ LGBT นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พามาชมย่าน LGBT เหมือนเคยนะคะ เราจะพาทุกคนไปชมสถานที่แห่งหนึ่งนั่นก็คืออะไรพี่เป้วันนี้เราไปไหน
Sí, vamos a ir al Palacio de Longoria.
Dónde vamos?
Hay una exposición que no nos interesa, Maison,
ไม่ชอบ
pero podemos entrar. Can go inside. So,
คือจุดประสงค์นะคะที่เราไป Palacio ก็คือพูดง่ายๆคือก็เหมือนแบบจริงๆมันแปล Palacio แปลว่าพระราชวังเนาะแต่ว่าเราจะไม่ได้ไปดู นิทรรศการนะคะ เพราะว่า จุดประสงค์หลักของเราคือเราอยากจะเข้าไปดูข้างในพระราชวังนะคะว่า มันสวยงามขนาดไหน เพราะว่าปกติแล้วเขาจะไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้าเดินเข้าไปนะคะ นอกจากว่ามีนิทรรศการนะคะ ถึงจะเปิดให้เข้าไป เราก็เลยอยากจะไปดูว่าเฮ้ยข้างในมันสวยขนาดไหน ก็ถึงแม้ว่านิทรรศการจะไม่น่าดูยังไงช่างมัน <laughs> เราไม่สนใจ เราอยากจะไปดูข้างในพระราชวังมากกว่า เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกันนะคะ เดี๋ยวไปตามถนนนี้เลยนะคะ ไปเลย คนต่อแถวยาวมาก <laughs> พี่เป้บอกไม่น่าสนใจ มาเรามาอยู่ในแถวแล้ว
Hay mucha gente
คนเยอะมาก พี่เป้บอกไม่น่าสนใจแต่ปรากฏว่าคนอื่นเขาสนใจนะคะ ไม่น่าสนใจสำหรับเรา No interest.
For me, no.
<laughs> แต่กับคนอื่นใช่นะคะ คือจะบอกเลยว่าสำหรับคนสเปนนะคะ คือเขาอะจะชอบพวกงานนิทรรศการหรือว่าพวกแบบโรงละคร พวกชมละครมากเลยนะคะ สังเกตว่าเวลามีนิทรรศการอะไรเนี่ย เขาจะแบบว่าเข้าแถวกันยาวหรืองานแฟร์งาน book fair หรืออะไรที่เป็นแบบว่า โรงละครที่เขามีการแสดงน่ะ คนจะเต็มหน้าโรงละครเลยนะ คือคนสเปนเนี่ยเขาจะชอบกันมากๆเลยที่จะดู ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะต่อแถวยาวขนาดไหน ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ จะถึงชั่วโมงหรือเปล่านะเนาะรอกันต่อไป เริ่มขยับแล้ว เริ่มขยับแล้ว <laughs> เริ่มขยับแล้วเห็นไหม ค่ะช่วงที่เรากำลังรอที่จะเข้าใกล้จะถึงนี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของ palacio longoria กันนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
พระราชวัง longoria หรือที่คนมาดริดเรียกว่าบ้านขนมเค้กก็เนื่องจากสไตล์การออกแบบของที่นี่ สวยและทันสมัย แปลกแหวกแนวไม่เหมือนพระราชวังไหนๆในมาดริด ซึ่งถ้าดูเผินๆอาจคิดได้ว่าเป็นผลงานของเกาดี สถาปนิกชื่อดังชาวกาตาลันหรือเปล่า เพราะสไตล์การออกแบบจะคล้ายๆกัน แต่ความเป็นจริงแล้ว คนที่ออกแบบพระราชวังแห่งนี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเกาดี และก็ยังเป็นคนสร้างอนุสาวรีย์กษัตริย์อัลฟองโซที่ 12 ในสวนสาธารณะชื่อดังของมาดริด อย่างสวนเรติโร นั่นก็คือโคเซ่ กราเซส เรียรา โดยในปี 1902 นักการเมืองและนักการเงินที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คนแรก ได้ให้โคเซ่ออกแบบบ้าน โดยให้ชั้นล่างเป็นสำนักงานธนาคาร ส่วนชั้นบนเป็นที่พักอาศัย แต่ต่อมาพระราชวังแห่งนี้ได้ถูกเปลี่ยนเจ้าของหลายครั้งมากๆ จนสุดท้ายกลายเป็นสำนักงานใหญ่ของสมาคมนักเขียนและนักหนังสือพิมพ์ในปัจจุบัน ซึ่งปกติที่นี่จะไม่เปิดให้เข้าชมแต่อย่างใดนะคะ นอกจากมีการจัดงานนิทรรศการต่างๆ และนี่ก็เป็นโอกาสดีของเรากับพี่เป้ ที่ช่วงระหว่างวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา จนถึงวันที่ 30 นี้ เขามีงานนิทรรศการภาพยนตร์สยองขวัญสุดโปรดของคุณ เราเลยได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมพระราชวังแห่งนี้ค่ะ
Mira qué terraza tan bonita.
สวนสวยเนาะ เขายืนต้อนรับเราน่ากลัวมากๆแต่มีเขาคนนี้ยืนอยู่มันก็ดูน่ากลัวเนอะ น่ากลัวพอกัน
Lord Macquarie.
รอมากกว่า <laughs> โอเค นี่อันนี้คือใช้ในหนังจริงๆนะคะ โอ้ยน่ากลัวมากเลย หนังเรื่องอะไรนะพี่เป้ Cómo se llama otra vez
El orfanato.
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะอันเนี้ย นี่อันนี้นี่ไงเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ดูน่ากลัวนะดูดิ โอ้ยน่ากลัวจังเลยโอ้ยมีภาษานี่ด้วย เกาหลี
Creo que sí.
อันนี้ภาษาอะไรอ่ะเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือจีนแยกไม่ออก <laughs> แยกไม่ออก โอ้ยแต่ดูน่ากลัวนะดูดิ มีลายเซ็นด้วยอ๋อพี่เป้บอกว่าเป็นตึกชเวฟนะคะที่อยู่แกรนเบียนะคะถนนแกรนเบียอันนี้คือเหมือนเป็น storyboard เนาะ
Sí.
นี่ storyboard นะคะก็จะมีชเวฟเนาะมีอะไรเงี้ยว่าถ่าย scene ไหนยังไงนะคะเขาก็บอกละเอียดมาว่าดูตรงนี้ โอ้ยจริงๆอยากจะเข้ามาดูพระราชวังเนาะปาลาซิโอเนาะเป้บอกว่าใช้ในหนัง แต่ห้ามจับนะคะ สงสัยในหนังคงแบบถูกขังแบบ อย่างนี้แน่เลย โอ้ยดู นี่ แค่เสี้ยวหนึ่งแค่เสี้ยวหนึ่งก็ยังดีข้างในราชวังดูสวย อันนี้ก็จะเหมือนแบบว่าเป็นสำหรับผู้กำกับเนอะไว้จดโน้ตเนาะเนี่ยโน้ต notas del director ก็คือเอาไว้ จดเนาะ
Sí, muy bien.
ว่าซีนไหนอะไรยังไงแบบไหนเนาะ
Sí,
อ๋อเขาก็มาฉายแบบละเอียดมากๆเลยแล้วเราไม่น่าเชื่อว่าจะยังเก็บได้อยู่ขนาดนี้ อันนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็น storyboard เนาะว่าฉากไหนเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะเอามาให้ดู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นการ์ตูนเหรอ การ์ตูนในหนังเหรอ from movie เหรอ
sí.
อ๋อ แต่ว่าดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะ โอ้ยดูนี่ กล้อง 8 มิลใช่ไหม Super 8 น่าจะเป็นกล้อง โปรเจคเตอร์เป็นกล้องฉาย กล้องฉายนะ ไม่ใช่กล้องถ่ายนะ เป็นกล้องที่ฉายโปรเจคเตอร์เนาะ Super 8 ก็คือน่าจะแบบขนาด 8 มิลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับฉายฟิล์ม 8 เนาะ 8 มิลเนาะ นี่ เรามาเจอรางวัล เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย โกย่า Award นะคะ ก็คือโกย่า Award รางวัลโกย่า Award ก็คือถ้าเขาเทียบนะคะ ก็คือจะเหมือนออสการ์แต่จะเป็นออสการ์ของสเปนนะคะ ก็คือสำหรับบุคคลที่แบบว่าในวงการบันเทิงนะสำหรับหนังแล้วว่าใครนักแสดงชายดีเด่นนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือรางวัลสำคัญก็คือโกย่า Award นั่นเองนะคะ ก็เปรียบเทียบเหมือนกับออสการ์นะที่เราบอกไป ก็ เนี่ยของจริงเลยนะคะ เนี่ยของจริง ดูขลังเนาะแล้วก็ดูแบบว่า ใครได้นี่เจ๋งจริงนะคะออสการ์ไม่ใช่ออสการ์สิโกย่าโกย่า Award ก็จะเป็น costume เขาก็จะมีร่างดีไซน์ออกแบบก่อนเนาะว่าก่อนที่จะถ่ายหนังมันจะต้องมี costume ยังไงอันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เขาทำเพลงประกอบเนาะประกอบหนังคงน่าจะมีชื่อเสียงแหละเอาตรงคือเราไม่รู้จัก หรอก
And the music for movie.
เนี่ยเขาก็จะมีโน้ตเนาะมีโน้ตเขียนเอาไว้ว่าทำเพลงอย่างนี้เนาะ เขียนโน้ต อันนี้คือโฉมหน้าของคนที่ชื่อว่าวาร์โดเดลอสริโอสนะคะ ก็คือคนนี้เองที่เขาใช้เปียโนอันนี้นะคะ ในการสร้างสรรค์บทเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ ส่วนมุมนี้นะคะเห็นไหมชื่อว่า Imanes Serrador อันนี้คือเป็นชื่อของผู้กำกับคนหนึ่งนะคะ ที่เขามีชื่อเสียงและสำคัญมากๆเลยนะของสเปนนะคะเขาก็เป็นผู้กำกับหนังที่มีชื่อเสียงของสเปนนะคะ ก็ สำคัญด้วยพี่เป้บอกว่าสำคัญนะคะ ก็นี่ก็จะน่าจะเป็นของที่เขาใช้เนาะว่ามีเครื่องพิมพ์ดีดมีอะไรอย่างเงี้ยมีโคมไฟมี อันนี้น่าจะเป็นม้วนฟิล์มหนังเนาะสมัยก่อน ใช่ม้วนฟิล์มหนังอันนี้ next เนี่ยใช่ม้วนฟิล์มหนัง
Original things.
ใช่ ก็คือเป็น original ของเขาเลยนะคะแท้ๆเขาก็เลยมาตั้งมุมเอาไว้ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนสำคัญจริงๆนะคะ เขาเลยมีมุมส่วนตัวของเขา มี backdrop ด้วย ประหนึ่งว่าเป็นดาราหนังนะคะอาจจะต้องมาถ่ายรูปกับ backdrop เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้2ต่อเนาะก็คือได้เห็นพระราชวัง longoria นะคะ ก็รวมถึงได้เห็นนิทรรศการหนังเขาเรียกว่าอะไรนะหนังสยองขวัญของสเปนนะว่าเป็นยังไงได้เห็นข้าวของเครื่องใช้ในหนังเนาะไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรมากมายนะแต่มันก็น่าสนใจดีนะคะ เดี๋ยวถามพี่เป้นะว่าชอบเปล่า ชอบไหม
Sí, me ha gustado mucho. <laughs> Ha sido divertido.
<laughs> ตอนแรกบอกไม่ชอบตอนนี้บอกว่าชอบแล้ว
Ya, no es interesante, pero es divertido. Son películas de cuando yo era joven, old movies.
บ่งบอกเลยว่าเก่ามาก <laughs> ก็เป็นหนังตั้งแต่สมัยพี่เป้ยังวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาดูได้มาเห็นเขาแต่เราไม่เคยดูนะคะ ก็ได้เห็นข้าวของเครื่องใช้ก็แสดงว่าเขาเก็บรักษาดีจริงๆเลยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ลาแล้วนะ บ๊ายบาย
Adiós.
adios.